ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ หนึ่งเก้าแปดเก้า ขอนำเสนอการเปิดการ์ดโปเกมอนนะครับ ชุดใหม่นะครับ สโนว์ฮาซาร์ด นั่นเองนะครับเพื่อนๆของเรานะครับ รายการจอมเกลือเราเปิดไปแล้วนะฮะ ชุดเคเบิร์ดนะครับ ติดตามได้ที่ลิงก์นี้นะฮะ ไปกดติดตามได้นะฮะ โอ้โห อย่างฮาอย่างสนุกเลยนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับก็คือกล่อง สโนว์ฮาซาร์ด เป็นอีกกล่องหนึ่งที่ออกมาใหม่นะเพื่อนๆ กล่องนี้นะครับก็จะลุ้นเป็นเทรนเนอร์นะฮะ เป็นกรูชานั่นเองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีพวกโปเกมอนที่มีความเก่งกาจมากเลยนะฮะ ก็คือเจ้าเป้าเจี้ยนนั่นเอง แล้วก็มีไอเทมที่สามารถใช้งานใช้แข่งขันได้เลยนะครับ ผมดูแล้วว่ากล่องเนี้ยมันน่าจะมีของใช้งานมากกว่ากล่องเคเบิร์ดอีกนะ แต่ว่ากล่องเคเบิร์ดอย่างว่าแหละ เขาก็ตามหาน้องนันจมกกันนะครับเพื่อนๆก่อนการรับชมการเปิดนะครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะนะครับดูซิว่าวันนี้เราจะดวงดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะเกลืออีกเหมือนเดิม <laughs> โอเคเราจะทำการตัดซีลก่อนนะฮะซีลนะครับซีลของกล่องนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่อย่างที่บอกเช่นเคยนะฮะกล่องโปเกมอนพัฒนาแล้วนะฮะเป็นซีลแบบขนมนะฮะโอ้โหต้องดึงออกนะครับไม่สามารถจะยัดไส้ได้เลยนะเนี่ยใครเปิดกล่องแล้วก็รู้ได้เลยทันทีนะครับเพื่อนๆโอเคเรามาเริ่มเปิดกันเลยลุ้นจริงๆเลยผมก็อยากได้กรูชาแล้วก็เจ้าเป้าเจี้ยนนะเจ้าเป้าเจี้ยนก็เป็นการ์ดใช้งานนะครับเพื่อนๆทำการนับซองกันก่อนนะสิบห้าซองโอเคครบสามสิบซองนะครับเพื่อนๆอ่าเรามาทำการเปิดกันดีกว่าสามซองแรกนะฮะเพื่อนๆนี่นะฮะเราต้องเขย่าก่อนนะฮะเรามีบทเรียน <laughs> จากคลิปที่แล้วนะฮะผมไปตัดการ์ดเฉยแล้วเป็นการ์ดใช้งานด้วยนะครับเพื่อนๆขายก็มีราคาด้วยนะโอ้โหเสียดายมากเลย มาสามซองแรกนะฮะนี่นะฮะยามิคาราสึชิคาโลโก ยาดงเนี่ยเจ้ายาดง โอ้โห <laughs> ไม่ทันได้ลุ้นเลยเพื่อนมาถึงเจอเฉยอะ เอส อาร์ เพื่อนๆนี่ เอส อาร์ ออกเฉยเลย <laughs> ยังไม่ทันได้ลุ้นอะไรเลยนะ <laughs> ซองแรกมาเฉยเลยแต่เราเอาไว้ก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมันไม่สนุกอ่ะเออเนี่ยมาเฉยเลยอ่ะ เอส อาร์ นะ เอส อาร์ นะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยลุ้นลุ้นให้เบิ้ลนะ ขอเบิ้ลแล้วกันซองที่สองนะครับ อามาอิโกะคิราเมะยารุคุมิโนะ อ่า Reversal Energy นะอันนี้ก็การ์ดใช้งานนะเพื่อนๆ อ่ามาลิลิ ซองที่สามนะฮะ โซโด อารุอุจิระ ยาบาชะ อ่า การ์ด อาร์ นะเพื่อนๆ มิมิคิว สวยมากเลย มาฟิทิฟ อ่า การ์ด อาร์ ก็สวยนะเพื่อนๆ โอเค มาต่อกันที่ สามซองต่อมานะเพื่อน ซองที่สี่นะฮะ ซองที่สี่จะเป็นอะไรนะ ขอ เอ อาร์ สวยๆแล้วกันนะ เมนคี เซบิเอะ โนก็จิ อ่า เอ อาร์ นะเพื่อนๆ ตัวอะไรเนี่ย ไส้เดือนหรือเปล่า มิมิสึสึ โอ้โห ชื่อมันก็ยากนะเพื่อน ไส้เดือนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย เอ อาร์ ออกแล้วครับเพื่อนๆ อ่า ภูเขาหิมะหายนะ อันนี้ก็ใช้งานเหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่ ลด ลดฮิว เอ่อ ลดพลังงานนะของโปเกมอนนะ เนี่ย ลด เอช พี นะ ออกมาแล้วฮะ เอ อาร์ เอ อาร์ หนึ่ง นะฮะ ซองที่ห้านะครับเพื่อนๆ เซโก ชิราโคโล อาโอกาลาสึ อ่า ฮันจิระ อามัวเจอก้า ชื่อมันยากๆนะครับเพื่อนๆ ซองที่หกนะฮะ ผมว่าชื่อมันยากอะ อะไรก็ไม่รู้ งงไปหมด ยูกิคาบุริ ฮิราเมะ โกทิมู อ่า ไอเทมนะ กูชานะเพื่อนๆ ผมไม่รู้ได้ เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะว่าเป็นเทรนเนอร์หรือว่าเป็นโปเกมอนนะ ฮอตเดท แต่ว่าน่าจะเป็น เอส อาร์ เห็น เห็นมันแวบๆ เอส อาร์ นะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเทรนเนอร์หรือเป็นโปเกมอนนะเพื่อนๆ โอ้โห มาถึงได้เฉยอะ งงเลยนะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เผื่อมีเบิ้ลนะ ซองที่น่าจะ เจ็ดหรือเปล่านะ โอราทิฟ โซโด อาโอกาลาสึ อ่า อา อา นะครับเพื่อนๆ สาม สอง หนึ่ง เป้าเจี้ยน เย้ ได้เป้าเจี้ยน อี เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆ การ์ดใช้งานนะตัวนี้ แล้วก็โนโกก็จิ อ่า อา อา มาแล้วหนึ่ง เอ อาร์ หนึ่ง นะฮะเพื่อนๆ โอเค ต่อกันที่ซองที่ แปดนะเพื่อนๆ Love Cus คาโมเมะ อาเมทาเมะ อาเมทามะ โทษที เอา อา อา ออกกันเพื่อนๆ สาม สอง หนึ่ง โอ้ ไดโอโด อี เอ็กซ์ นะเพื่อนๆ นี่ มาลิลลี่ มาลิลลี่ อ่า อี เอ็กซ์ มาสองแล้ว อี เอ็กซ์ มาสองแล้วนะครับ โอเค ซองที่เก้านะครับเพื่อนๆ มาลิน นามาเคโล โอลาทีฟ อุซุกี อ่า นมชูกำลังนะ เพิ่มฮิวนะ หกสิบ โปเกมอน ต่อมา ต้องระวังหน่อยนะ <laughs> รอบที่แล้วนี่เสียหายเลยเพื่อน เราก็งง เอ๊ะ ทำไมกรรไกรมันตัดยากจัง เสียหายเลยนะ เสียหายหลายแสนเลยนะเพื่อนๆ อ่า โอเค อ่ะ อารุคุจิระ โกโนก็จิ ยูกิคาบุริ อาเมกา บีควิน มา ซองที่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆ เซบิอะ โคโคการะ อามามาคิโกะ โอ้ สวยมากเลยเพื่อนๆ เจ้าเซเกฟนะ โอ้ เอ อาร์ มันสวยมากเลย นี่ เอ อาร์ เท่ากับว่า เอ อาร์ มาสองแล้วนะ เอ อาร์ มาสองแล้ว นี่ไม่มีอะไรนะ อามาโจ เอ อาร์ มาสองนะ อี เอ็กซ์ สอง โอเคครับ ซองที่สิบสองนะครับ อืม ตัวอะไรเนี่ย สวยจังเลย โดมิเทอร์ มิสึฮันนี่ ยามิคาราสึ ครัปเปอร์ โอ้โห เจ้า เจ้านกนะ อ่า ปิญญานั่นเองนะฮะ ปิญญา ปิญญา อะไรนะ ปิญญาปะ โอเค มา สามซอง ไปแล้วนะฮะ สิบสอง ซองนะเพื่อนๆ สามซอง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปั๊บปึ๊บปั๊บมา มา เซโก อาโนคุสะ เมนคี การ์ดอาร์นะเพื่อนๆ มิมิสุสึ <laughs> เจ้าไส้เดือนผมได้ เอ อาร์ มันเฉย ดอนคาลาสึ เอ อาร์ ก็สวยนะ มา ซองที่ สิบสี่ นะครับเพื่อนๆ โอโคลิซารุ โอโนคุสะ ยารุ คิโมโนะ โอโอริโป อ่า คันเบ็ดชั้นยอดเพื่อนๆ การ์ดใช้งานนะอันเนี้ย สามารถเลือกโปเกมอนแล้วก็การ์ดพลังงานนะ สามใบจาก จากกองการ์ดทิ้งอะนะ มาได้นะเพื่อนๆ เจ๋งอยู่ เจ๋งอยู่ นี่ การ์ดใช้งานนะ ซองที่ สิบห้า เพื่อนๆ ครึ่งกล่องแล้ว น่าจะ เอส อาร์ นะที่แตก อะมาคาจิ โอราทิฟ ยาบาชะ อ่า การ์ด อาร์ นะเพื่อน คิกคิง อามาโจ โอเค มากันที่ ต่อกันนะเพื่อนๆ สิบห้า ซองนะ ขอเบิ้ลทีได้ไหมนะครับ ได้ไหมครับผม ปาฏิหาริย์จะมีจริงไหม ขอเบิ้ลทีนะฮะ เบิ้ลทีนี่แบบ ฮาเลยนะเนี่ย โซโด มิสึฮันนี่ นามาเคโร มาริลลิ อ่า ปิญญา ปิญญาอีกแล้วครับ เทรนเนอร์นะ น่าจะเป็นดีเจนะ ซองที่ สิบหก สิบเจ็ด ซองที่ สิบเจ็ด แล้ว โกทิมู อารุคุจิระ ยารุคิโมโนะ อ๋อ ภูเขาหิมะหายนะ อ่า อัปเดต ต่อไป ซองที่ สิบแปด เซโก ชิ ชิกาโลโค โนนอตก็จิ อะมาโจ มาฟิทิฟ อืม ขาวนะเพื่อนๆ สามซอง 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 มาทีอะ เบิ้ลทีอะจ้ะ ขอเบิ้ลนะ เบิ้ลการ์ดทองอะ อยากได้การ์ดทองอะ คันเบ็ดอะ เอาคันเบ็ดทองอะ ได้คันเบ็ดทองจังเลย ซองที่ สิบเก้า นะฮะ อะมาคาจิ คิราเมะ โคโคการะ ฮันจิระ ปึ๊บ อ่า รีเวอร์โซเอเนจี อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ นะ ขายได้ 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 เออ ขายได้นะ อ่ะ มา ยี่สิบ ซองที่ยี่สิบ ชิกาโรโค โดมิเทอร์ ยามิคาราสึ อ่า ฟอยนะเพื่อนๆ <coughs> มิกาลู ลูซาเนี่ย โอทิลูเซล ชื่อมันยากนะ ไม่รู้ภาษาอะไร เอ อาร์ น่าจะขาดอีกหนึ่งนะ อี เอ็กซ์ อีกสอง ยูกิคาบุริ โกทิมิรุ เมนคี ดอนคาราสึ อ่า นมชูกำลัง เจ้านมชูกำลังนะครับ มาต่ออีกสามซอง ซองที่ยี่สิบ น่าจะยี่สิบสองนะ อืม ยี่สิบสองนะฮะเพื่อนๆนะครับ ยาดง เซบิเอะ โอโคริซารุ อาร์ อาร์ นะครับเพื่อนๆ นี่ไง ชงเจี้ยน ชงเจี้ยนก็เป็นตัวละครหลักนะครับเพื่อนๆ เท่ากับ อาร์ อาร์ เรามาสามแล้ว อ่า ขยับเขาหน่อย นี่นะฮะ ชงเจี้ยน ชงเจี้ยน มาลิน โอลาทีฟ อาเมทามะ อ่า อาร์ อาร์ นะเพื่อนๆ จบแล้วนะครับ อาร์ อาร์ น่าจะออกครบแล้วล่ะ สาม สอง หนึ่ง โคโนโย ซารุนะฮะเพื่อนๆ อยากได้ไอ้ตัว ตัวที่เป็นนกอะ จบแล้วล่ะ อันนี้ เพอร์เปอร์นะ เจ้านกอะ อยากได้เจ้านก อ่ะ มา เลิฟคัส โอโลการสึ มิสึฮันนี่ โดทาคุน ทันเบ็ดชั้นยอด เย่ ได้มาอีกแล้ว เรทน่าจะ สองใบต่อหนึ่งกล่องนะครับเพื่อนๆ โอ้โห สามซองรองสุดท้าย เปิดไวมาก เบิ้ลทีอ่ะ เบิ้ลทีได้ไหมอ่ะ เบิ้ลทีได้ไหม ฉันขอเบิ้ลได้ไหมครับ ซองที่ เท่าไหร่ ยี่สิบห้านะเพื่อนๆ ปึ๊บ โอโคริซารุ คาโมเมะ โอโนคุสะ อ่า ฟอยนะ คิราฟ คิราเฟอร์นะ แล้วก็ฮันจิระ ไปกันนะ โอเค ยี่สิบหก ซองที่ยี่สิบหกนะครับ โคโคกะระ ฮารุคุจิระ อามาคาจิ อ่า เอ อาร์ ออกมาแล้ว น่าจะครบแล้วนะ โนโกก็จิ น่าจะเป็นอะไรผึ้งหรือเป็นหนอนหรือเป็นอะไรเนาะ อืม กรูชา สวยเหมือนกันนะ นี่ เอาไว้ตรงนี้ อ่า สี่ใบนะฮะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะครบแล้วนะ คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ ซองที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆ รัวๆเลยนะ เลิฟคัส ฮิราเมะ อามามาอิโกะ โอโนะโคราคุสะ อุซกกี อ่า สามซองสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ อันนี้เลทมันออกหมดแล้วล่ะ น่าจะจบแล้วล่ะ <laughs> โอ้ย แตกซองแรกเฉยอะ สามซองสุดท้าย มาทีครับ มาริว อาโนคุสะ โดมินเทอร์ อ่า ฟอยนะ เซเกฟ รีเวอร์ซัลเอเนจี โอเค ลองสุดท้ายจะมีปาฏิหาริย์หรือไม่ <laughs> นามาเคโร โอลาทิฟ โกทิมู ฟอยนะฮะ เบลาคาสุ เพปเปอร์นะฮะ เพปเปอร์ เพปเปอร์ โอเค ซองสุดท้าย <laughs> ปาฏิหาริย์เกิดไหมเนาะ ไม่น่านะ คาโมเมะ เซบิเอะ โกทิมิรุ สาม สอง หนึ่ง จบแล้วจ้า เพื่อนๆจ๋า อาเมมอส แล้วก็โอโคริโปนะเพื่อนๆ หมดแล้วนะ <laughs> ไม่เบิ้ลนะเพื่อนๆ แล้วน่าจะเป็น เอส อาร์ นะ ผมเห็นแวบๆ แต่ว่า ไม่ทันได้ดูนะว่า เอส อาร์ อะไรนะเพื่อนๆ มา เรามาดูกันซิว่า มันจะเป็นการ์ดอะไรนะฮะเพื่อนๆนะ นี่มาดูกันสิ โอเค ลุ้นกันนะเพื่อนๆ โอทิดูเซล ยาดง อ่ะ ไปเปิดนะ ตืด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  อ่า เอส อาร์ โปเกมอนนะเพื่อนๆ อะไรเดีย มันเป็นน้ำตาล น้ำตาล โอ้ย อ้าว เปิดเลยกัน สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ฉงเจี้ยน <laughs> เออ ไม้เลื้อยไม่รู้จักพอนะ ฉงเจี้ยน ฉงเจี้ยน เอส อาร์ นะเพื่อนๆ โอ้ย มีอะไรไหมเนาะ จุดขาว จุดขาว โอ้โห โอ้โห มีจุดตรงนี้นะเพื่อนๆ เนี่ย การ์ดเขาก็มีตำหนิมาจากโรงงานนะ เอส อาร์ ได้ชงเจี้ยน อี เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆ โอ้ย เป้าเจี้ยนผมอยู่ไหน <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะเพื่อนๆ เรามา recap กัน โอเค โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามา recap กันนะ rate ออกก็จะเหมือนเดิมนะฮะ เป็นการ์ด อาร์ อาร์ นะฮะ โปเกมอน อี เอ็กซ์ นะครับ จะออก สี่ ใบนะครับ เพื่อนๆ ของเราได้โคโนโยซารุ ปุ๊บ ชงเจี้ยนนั่นเองนะฮะ แล้วก็ไดโอโด เป้าเจี้ยนนะฮะ ได้เป้าเจี้ยนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ์ดระดับ เอ อาร์ นะฮะ เราจะได้ สาม ใบนะครับ เพื่อนๆ ของเราได้ อ่า มิมิสึสึนะฮะ เจ้าไส้เดือน <laughs> แล้วก็โนโกก็จิ อ่า แล้วก็นี่เซเกฟนะฮะ สวยมากเลยนะครับ และของเรานะฮะ ต่อไปเป็นการ์ดระดับ เราของเราได้ เอส อาร์ นะเพื่อนๆ อืม เอส อาร์ ได้อะไรเอ่ย ชงเจี้ยนนั่นเอง หืม หอยทากอะไรก็ไม่รู้นะ มันเหมือนหอยทากใบไม้อะไรผสมมั่วๆกันไปหมดเลยนะเพื่อนๆ ชงเจี้ยน อี เอ็กซ์ เอส อาร์ นั่นเองนะฮะ เอส เอ อาร์ ก็ไม่ยอมออกมาให้เรานะครับ โอ้ย ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ วันหน้ายังมีอีกนะฮะ ยังไงก็ขอฝากคำคมกับเพื่อนๆด้วยนะครับ May the salt be with you ขอความเกลือจงสถิตอยู่กับท่าน ท่าน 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 <laughs> โอ้ย วันนี้ขอลากันไปด้วยเจ้าฉงเจี้ยนนะครับเพื่อนๆ เอส อาร์ นั่นเองนี่ ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ